เรียกว่าผ่านการต่อสู้กันมานานเจ้ากฎหมายสมรสเท่าเทียมเนี่ยครับวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วทำให้ความเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพสิทธิต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตคู่ของเพศทางเลือกครับว่าในอนาคตเนี่ยหากมันมี อะไรเกิดขึ้นนะครับเราจะสามารถตัดสินใจให้กับชีวิตของคู่ชีวิตเราได้นะครับ
เช่นเดียวกันครับก็ การจดทะเบียนในวันนี้มันอาจจะเป็นแค่ part หนึ่งในชีวิตของเรานะครับแล้วก็ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่เราโฟกัสคือการใช้ชีวิตคู่ของเราระหว่างเราสองคนมากกว่าแล้วก็สำหรับคู่อื่นๆนะครับที่ยังมีอุปสรรคหรือว่ายังมีคนที่ไม่เข้าใจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้อดทนแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับเพราะยังไงซะกฎหมายมันก็ออกมาแล้วในอนาคตคิดว่า สังคมคงจะยอมรับมากขึ้นถึงแม้ว่ามันจะมีกฎหมายณวันนี้ก็ตามแต่มันก็ยังมีเราต้องยอมรับว่ามันยังมีกลุ่มคน บางส่วนที่ยังไม่ยอมรับถูกไหมฮะแต่ณวันนี้มันมีกฎหมายมารองรับ
ค่ะ อืม
พวกเราแล้ว
อืม
ก็อยากให้อนาคตเนี่ยในกลุ่มคนที่ยังมีความเห็นต่างอยู่ ให้เข้าใจความรู้สึกของพวกเรา ของคนซึ่งเป็นคนเหมือนกันไม่ว่าจะเพศใดก็ตามครับ